ไลฟ์สดเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้านจะมารีวิวพร้อมส่งให้ดูนะคะ ว่าเป็นงาน งาน งานพร้อมส่งนะคะห้าสิบตัวสี่สิบเอ้ยห้าสิบตัว ห้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยตัวสี่สิบเก้าบาทเลยนะคะ งานจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าแต่เป็นแขนยาวแต่มันจะไม่หนามากเนาะ อ่ามันจะเป็นงานแขนยาวแต่ไม่หนามากยานไม่ค่อยดี งานนะคะ ไซส์มันจะเริ่มต้นประมาณน้องสองขวบขึ้นไปนะคะสองถึงสามขวบขึ้นไปนะคะ ใส่ได้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ งานนี้มีแค่สองพันตัวนะคะ ขอคนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า งานน่ารักมาก ลายน่ารักมาก สกินแน่นๆแบบนี้เลย ไซส์ M นะคะ เริ่มต้นที่ไซส์ M นะคะ น้อง สองถึงสาม ขวบนะคะ งานนี้ขอคนพร้อมโอนนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู น่ารักมาก ผ้าดีมากนะคะ ลูกค้า งานนี้มันจะอ่าไม่หนามากเนาะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูผ้า งานดี แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็น ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะเร็วไหมชัดไหมคะ ให้ดูนะคะ งาน งานนะคะ น้องไซส์ M นะคะ จะเริ่มต้นที่น้อง สองถึงสาม ขวบนะคะ ผ้าคอตตอนนะคะ งานนี้มีแค่ สองพัน ตัวนะคะ ใครอยากได้นะคะ ทักแชทมาเลย rate นะคะ หนึ่งร้อยตัวส่ง สี่สิบเก้า บาทนะคะ ขอคนพร้อมโอนเนาะ งานนี้นะคะ ขอคนพร้อมโอนก่อนนะคะ เพราะโรงงานฝากขายเทมาเนาะ เป็นงานแขนยาวนะคะ น่ารักมาก ลายน่ารักมาก ใครอยากได้นะคะ ทักแชทมาเลยเนาะ ขอพร้อมโอนก่อนนะ ร้านให้สิทธิ์คนพร้อมโอนงานมันจะคลาสสีแบบนี้นะคะ ลูกค้า ก็คือหนึ่งแพ็คแบบนี้มันจะมีสามตัวเลยนะคะ ก็คือ M L X L นะคะ M ก็น้อง สองถึงสาม ขวบนะคะ สองถึงสาม ขวบนะคะ L ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ขวบนะคะ เอ็กซ์ แอล ประมาณน้องหกขวบนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ทักแชทเลย งานมีประมาณ สองพัน ตัวนะคะ พร้อม พร้อมส่งนะคะ งานพร้อมส่งเนาะ ใครอยากได้ ทักแชทไว้เลย รีวิวแบบคร่าวๆให้ดูนะคะ จริงๆมันมีอีกกระสอบอีกสามกระสอบ อันนี้มีแค่สามลาย สี่ลาย แต่งานจริงๆมันจะมีมากกว่านี้นะคะ ใครอยากได้เนาะทักแชทเลยนะคะ น่ารักมาก อ่าห้าสิบชุดห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยชุดสี่สิบเก้าบาทนะคะสองถึงน้องหกเจ็ดขวบใส่ได้นะคะใครอยากได้ทักแชทมาเลยเนาะ งานดีมากนะคะผ้าคอตตอนนะคะลูกค้า โอเคนะคะใครอยากได้ทักแชทเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ